บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เติมเงินบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ700 บาทสูงสุดรับในส่วนของการใช้จ่ายอยู่ที่ 1,000 บาทเลยพี่น้องประชาชน 13.5 ล้านคนมีข้อมูลอยู่แล้วไม่ต้องลงทะเบียนนโยบายที่มีการแถลงไว้จะสามารถดำเนินการได้ทันทีคุณผู้ชมในกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับเงินก่อนเพื่อนผ่านโครงการคนละครึ่งค่ะและพี่น้องประชาชนในกลุ่มทั่วไปจะได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรได้แบบไหนแน่นอนค่ะกระทรวงการคลังยืนยันก่อนหน้านี้นะคะว่างบพร้อมระบบพร้อมเดินหน้าได้ทันทีใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและแอปพลิเคชันถุงเงินค่ะคุณผู้ชมอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศโครงการคนละครึ่งของนายกอนุทินชาญวีรกุลจ่อเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมอีกนะคะได้อยู่แล้ว300 บาทจ่ายเข้าไปอีก700 บาทเป็น 1,000 บาทค่ะซึ่งในส่วนของการดำเนินการในครั้งนี้นะคะจะดำเนินการนะคะให้ทันภายในงบประมาณนั่นเองค่ะคุณผู้ชมโครงการคนละครึ่งจากกรณีที่คุณอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีนะคะและก็หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้มีการปัดฝุ่นเวอร์ชัน2และก็เพิ่มกำลังซื้อในการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศซึ่งในส่วนของระบบนะคะก็มีแอปพลิเคชันเป๋าตังและใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินในการรองรับอยู่แล้วนโยบายนี้นะคะรัฐบาลจะดำเนินการเป็นนโยบายที่ทำได้จริงทำได้เลยแล้วก็ทำได้ไวไม่สนใจว่าจะเป็นนโยบายของรัฐบาลไหนมาก่อนแต่จะดำเนินการช่วยเหลือในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพียงให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ค่ะซึ่งคำพูดนี้ได้มีการยืนยันจากคุณอนุทินชาญวีรกุลเป็นการให้สัมภาษณ์ที่ชัดเจนมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ก็เราฟังประชาชนอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องเราไม่ใช่พรรคการเมืองที่แบบโอ้ทำอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวจะไปก๊อปปี้พรรคไหนจะไปเอาผมไม่มีหรอกครับ ก็เพื่อประชาชนนี่ผมประชาชนได้จะไปก๊อปปี้ใครมาให้ ประชาชนได้ก็ทำไม่ว่าจะเป็น30 บาทรักษาทุกโรคเราก็ต้องเดินต่อไปทั้งที่มันเกิดขึ้นมาจาก รัฐบาลท่านนายกทักษิณใช่ไหม ไอ้ตัว50 50 อะไรนะ คนละครึ่ง คนละครึ่งนี่ก็ มาจากท่านรัฐบาลประยุทธ์ผมก็ถือว่าผมก็ได้ยกมืออยู่ด้วยตอนที่เข้าครม.
ของน่าจะคนละครึ่งมะของน่าจะ 60-40หรือจะมีพัด
เราก็ คนละครึ่ง ก็คุยกับ ท่านเอกนิติ เมื่อคืนท่านก็เสนอมาบอกทำไมต้องคนละครึ่งครับถ้า มันไม่กระทบเรื่องวินัยทางการเงินไม่กระทบเรื่อง งบประมาณแล้วก็สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้แต่ว่าเราอาจจะออกไปในรูป incentive นะครับ60-40 อาจจะเช่นออกมาในรูปของผู้ที่เสียภาษีถ้าผู้ที่เสียภาษีก็เป็น incentive แต่ว่าถ้าเป็นประชาชนทั่วไปไม่ได้เสียภาษีอะไรแล้วก็คนละครึ่งไปอันนี้เป็นไอเดียที่ท่านนำเสนอมาผม ก็ปิ๊งนะแล้ว ก็บอกให้ท่านไปดูแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องไม่ผิดรัฐธรรมนูญต้องไม่ผิดกฎหมายต้องไม่กระทบกระเทือน งบประมาณที่แล้วก็ทำให้เสียเรื่องวินัยการเงินการคลัง
เอาละค่ะสรุปง่ายๆโครงการคนละครึ่งรัฐบาลรอลุ้นเลยนะคะคุณผู้ชมในส่วนของคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติค่ะรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาเปิดเผยว่าเฟสแรกค่ะไม่เกินเดือนตุลาคมนี้นะคะแต่จะเป็นในส่วนของต้นเดือนตุลาหรือว่ากลางเดือนตุลาหรือว่าปลายเดือนตุลาก็ต้องรอในส่วนของนโยบายแล้วก็การแถลงนโยบายต่อรัฐสภาด้วยเช่นกันเพราะว่างบประมาณมีพร้อมไว้อยู่แล้วอยู่ที่ 2.5 หมื่นล้านบาทและยังไม่มีการส่งคืนไปยังทางกระทรวงการคลังนั่นเองค่ะส่วนผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐน่าจะเป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินก่อนนะคะก็คือกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 13.5 ล้านคนนะคะโดยทางรัฐบาลจะให้สิทธิ์ในการเติมเงินเข้าไปอีก700บาทซึ่งเดิมได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว300บาทก็จะได้รับเพิ่มอีก700บาทเป็น 1,000 บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะมีฐานข้อมูลอยู่แล้วแล้วก็ใช้จ่ายในแต่ละเดือนใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐมีการสแกนผ่านร้านค้าถุงเงินอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนใหม่นั่นเองค่ะก็จะเป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะในปีงบประมาณ 2568 ค่ะคุณผู้ชมหากมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเฟสแรกก็จะได้รับสิทธิ์ผ่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะเติมเงินเข้าไปอีก700บาทรวมจ่ายของเดิมอยู่แล้ว300บาทก็จะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทนั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นการยืนยันจากคุณสิริพงษ์นะคะคุณผู้ชมรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยหลังจากที่ทางรัฐบาลมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาค่ะส่วนกลุ่มถัดไปนะคะก็จะเริ่มได้เลยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่อยู่ในส่วนของประชาชนทั่วไปมีแอปพลิเคชันทางรัฐอยู่แล้วนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่อยู่ในฐานภาษีนะคะกลุ่มนี้ก็จะให้สิทธิ์ในส่วนของการช่วยเหลืออยู่ที่ 1,200 บาทนั่นเองค่ะแต่ในส่วนของเรื่องของงบประมาณต่างๆก็ต้องรอดูว่าจะอยู่ในเฟส 2 หรือว่าดำเนินการได้ทันทีซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอแล้วก็ติดตามความคืบหน้านโยบายนะคะจากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมแต่แน่นอนค่ะการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะก็จะเป็นนโยบายเร่งด่วนจากทางรัฐบาลก็คือโครงการคนละครึ่งนั่นเองค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้คะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะคลิปนี้นาลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ